รอบที่ 10นะครับเลขอันเป็นมงคล 10
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอแสดงความยินดีค่ะ รถออกได้แล้วค่ะรถ อ๋อรถขวางทางผู้ว่านะคะเนี่ย อ๋อสุดยอดสุดยอด และเย็นนี้กันนะคะ 17 นาฬิกาค่ะ เย็นนี้เจอกันค่ะ เย็นนี้มาชมดนตรีนะคะ 17 นาฬิกานะคะพี่น้อง เย็นนี้มาชมดนตรีค่ะ 17 นาฬิกาโอ้โหเยอะมากเลยนะคะเนี่ย อยู่ด้านในไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้นะคะเนาะ เยอะจริงๆนะก่อนนะคะ เยอะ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  คาดว่าเป็นพันนะคะเนี่ยอยู่ด้านในคิดว่าสัก200-300โอ้โห โหเท่มากเลยค่ะ